เอตทัคคะในพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก ตอนที่แปด สูรอัมพัฏฐอุบาสก เอตทัคคะ ในฝ่ายผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว สูรอัมพัฏฐะ เกิดในตระกูลเศรษฐี บิดามารดา มีศรัทธาเลื่อมใสนักบวชอัญญเดียรถี ตนเองเมื่อเจริญวัยขึ้นมา อยู่ในฆราวาสวิสัย ก็มีใจศรัทธาเลื่อมใส ให้การบำรุงอุปถากแก่อัญญเดียรถี ตามบิดามารดาด้วยเช่นกัน ในเวลาใกล้รุ่งสว่างของราตรีหนึ่ง พระบรมศาสดา ทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก ได้ทอดพระเนตรเห็นเหตุแห่งอุปนิสัย โสดาปัตติมรรค ของสุรอัมพัฏฐะ ครั้นรุ่งสางแล้ว จึงทรงถือบาตรเสด็จไปประทับยืนที่ประตูบ้านของเขา เมื่อเขาแลเห็นพระผู้มีพระภาคแล้วจึงคิดว่า การที่พระสมณโคดม ผู้เสด็จอุบัติในตระกูลกษัตริย์อันยิ่งใหญ่ แล้วเสด็จออกบรรพชา โดยมิได้มีความห่วงอาลัยในราชสมบัติ ทรงบำเพ็ญเพียร จนได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูเจ้า เที่ยวสั่งสอนมหาชน ให้บรรลุมรรคผลตามอำนาจวาสนาบารมี เป็นที่รู้จักเคารพนับถือของชาวโลกทั้งหลาย พระองค์เสด็จมาถึงประตูเรือนของเราแล้ว เรานิ่งเฉยอยู่ ก็จะเป็นการไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคิดดังนี้แล้ว ก็รีบลุกขึ้นไป เข้าไปกราบแทบพระยุคลบาท รับบาตรจากพระหัตถ์แล้ว กราบทูลอาราธนา ให้เสด็จเข้าไปประทับภายในเรือน แล้วถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระพุทธองค์ ครั้นเสร็จภัตตกิจแล้ว พระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ตามอนุรูปแก่อุปนิสัยจริยาของเขา เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว เขาก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ดำรงอยู่ในอริยภูมิในพระพุทธศาสนา ส่วนพระบรมศาสดาก็เสด็จกลับพระเชตวันมหาวิหาร ขณะนั้นมารตนหนึ่งคิดว่า สุรอัมพัฏฐะนี้เป็นสมบัติของเราแล้ว แต่วันนี้พระสมณะโคดมเสด็จมา ทำให้เขาดำรงอยู่ในอริยภูมิเสียแล้ว สมควรที่เราจะรู้ว่า เขาพ้นจากวิสัยของเราแล้วหรือยัง จึงเนรมิตรูปร่าง ให้ละไม้คล้ายกับพระทศพล พร้อมทั้งทรงบาทและจีวร มีสันฐานดุจเดียวกัน แสดงทีท่าเสด็จพระราชดำเนินด้วยอากัปกิริยาของพระพุทธองค์ ทรงด้วยพระลักษณะสามสิบสองประการ มาประทับยืนที่ประตูบ้านของสุระอัมพัฏฐะ ฝ่ายสุระอัมพัฏฐะ ได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จมาอีกก็คิดว่า ธรรมดาการเสด็จไปในที่ไหนๆแบบไม่แน่นอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นไม่มีเลย เหตุไฉนหนอ พระพุทธองค์เพิ่งเสด็จกลับไปได้ไม่นาน จึงเสด็จกลับมาประทับยืนดังเดิมอีก เมื่อคิดดังนี้แล้วก็รีบออกไปถวายการต้อนรับ กราบถวายบังคมแล้ว ยืนณที่อันสมควรแก่ตน พลางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงทำภัตตกิจในเรือนของข้าพระองค์แล้ว เพราะเหตุไรพระองค์จึงเสด็จมาอีกพระเจ้าข้า มารในรูปของพระพุทธองค์กล่าวว่า ดูก่อนสุระอัมพัฏฐะ เรากล่าวธรรมแก่ท่าน ไม่ทันได้พิจารณา โดยได้กล่าวไปว่า ปัญจขันธ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หมายถึงทุกอย่างนั้น แต่ความเป็นจริง ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมด เพราะว่าขันธ์บางอย่างบางพวก ที่เป็นของเที่ยงมั่นคง ยั่งยืนก็มีอยู่ สูรอัมพัฏฐะได้ฟังดังนั้นแล้วคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องหนักอย่างยิ่ง ด้วยว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่ตรัสคำที่เป็นสอง จึงคิดต่อไปอีกว่า ขึ้นชื่อว่ามารทั้งหลายย่อมเป็นข้าศึกต่อพระพุทธองค์ ท่านผู้นี้คงจะต้องเป็นมารแน่ จึงกล่าวถามไปตรงๆว่า ท่านเป็นมารหรือ ด้วยถ้อยคำของพระอริยสาวกกล่าวเพียงเท่านี้ ประหนึ่งว่าเอาขวานฟันลงบนศีรษะมารนั้น จนไม่สามารถจะดำรงภาวะของตนได้ จึงกล่าวรับว่า ใช่แล้วเราเป็นมาร สูรอัมพัฏฐะจึงชี้หน้าว่ากล่าวสำทับไปว่า แม้มารตั้งร้อยตั้งพันก็ไม่สามารถทำศรัทธาของเราให้หวั่นไหวได้ พระพุทธองค์เมื่อทรงแสดงธรรมแก่เรา ก็ทรงแสดงปลุกเราให้ตื่นจากอวิชชา ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ดังนั้น ท่านจงอย่ามายืนใกล้ประตูเรือนของเรา จงออกไปในบัดนี้ มารได้ฟังคำของอุบาสกแล้ว ไม่สามารถดำรงตนอยู่ได้ รีบถอยกรุดกรูดออกไป โดยไม่พูดจา อันตรธานหายไปจากที่นั้นในทันที เย็นวันนั้น สูรอัมพัฏฐอุบาสก ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค กราบทูลเนื้อความให้ทราบโดยตลอดแล้ว พระพุทธองค์ทรงปรารภเหตุนั้น และได้ประกาศยกย่อง สถาปนาสูรอัมพัฏฐอุบาสก ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลาย ในฝ่ายผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว